ต่อไปเฮ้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 โยโย
มา ตัดผมเอามาสิมาสิมาตัดผม
ตัดผมก่อนนะ
ฮ่ายินดีต้อนรับ
ช่าง
barber ทุกคน
ช่างไม่มี ช่างไม่มีผมหมดเลยเหรอ่ะ
เออไม่ช่างไม่หัวล้านเหมือนคนเลยอะ
โอ้โฮ
ช่างหัวร้ายหมดเลย
อ้าวก็พวกเราเป็นช่างไงเราเป็นนักดีไซน์ผมเลยทำไมจะมีผมก็ได้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไม่ควรใช่ไหม
ขอโทษนะคนอื่นน่ะเขาใส่แบบผ้ากันเปื้อนพี่กิตเป็นอะไรใส่ผ้าเตี่ยวเปล่าเนี่ย
มันก็พักกันเพื่อนทุกคนไม่ใช่เหรอ
เออ
<chuckles>
แหมแต่ว่าพี่กิตอะกางเกงสีอ่อนกับชาวบ้านนะเอาให้เด่นนะฮะหรือไง
เออ แล้วก่อนต้องไม่เขาช่างตัดผมไม่คุณต้องใส่สูทอะนาซา
เออ
ดูเรียบร้อยอะเนาะ
อ้าวผมเป็นเจ้าของร้านผมเป็นผู้
โอ้
ทำปากหมูหมิ่นด้วยนะ
ลงทุนผมเป็นผู้บริหาร
โอ้โห ผมนี่ใส่
ปาก
เอาล่ะ
เสื้อกันหนาวอะ
หมูหมิ่น
วันนี้ช่างทำผม4คนนะคะจะมาบริหารร้านทำผมที่เปิดด้วยเงิน0 บาทมาดูกันดีว่าเราจะเปิดได้ไกลขนาดไหนและจะมีลูกค้าเยอะขนาดไหนลุย้
เย
โอเคฉันคิดชื่อร้านเรียบร้อยแล้ว ร้านของเรามีชื่อว่า
ชื่อว่า
ว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน
โอ้โห
ตัดสดจนบางเฉียบ
ตัดสดจนบางเฉียบวันที่1ร้านเสริมสวยตัดสดจนบางเฉียบเปิดทำการ
มันออกข่าว
มันไม่
ออก
เลยเหรอ
ได้ขาวขนาดนั้นฉันเห็นว่าร้านเหมือนรูหนูเลยอะ
ข่าวเลยเหรอ
เฮ้ยหัวหน้า
นี่คือร้านเสริมสวยที่เราต้องบริหารด้วยหยาดเหงื่อและเลือดของเราเข้าใจไหม
โอเคครับ
ครับผม
ครับ
เออๆ
วิ
นี่คือเป้าหมายรายได้ที่เราต้องทำให้ได้ในทุกๆวัน19 บาท
19 บาท
โอ้โหเงิน
โอเคครับ
วันแรกๆหรือเปล่า19 บาท
19 บาทเหรอ เฮ้ยพวกเราย้ายเข้ามาในเมืองนี้งานที่เราจะทำงานแรกก็อ้าว
โอ้โห
นี่ไม่ใช่รถประจำตำแหน่งเหรอ
เฮ้ย
โอ้
และนี่ก็คืออุปกรณ์
ยโอ้ย
รถส่งของ
ของพวกแก เฮ้ย ทิ้งกันแบบนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไปๆๆช่วยกันขนเข้าร้านไหม
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่แต่ร้านเรานี่น่าจะหรูอยู่นะดูดิมีการประดับตกแต่งอ่ะ
เพื่อ จะบอกว่า ช่าง 4 คนแบตเตอรี่1
อะไร
อันกรรไกร1 อันเหรอ
จะเหรอ
เออมันก็มีอยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวค่อย
ใช่
เอาแบ่งๆกัน
เก็บตังค์ซื้อไง
เออ
อ๋อแบ่งๆกัน
ก่อน
มันคือการเริ่มต้น
ทำงานนะ
ไป
ธุรกิจเข้าใจเปล่าพี่กิตเริ่มต้นธุรกิจมันก็แบบเนี้ยแหละ
ไปดูร้านเราดีกว่าอุ้ยร้านเรามีท่อน้ำด้วย
ใช่
เออ
อ่ะเป็นท่อน้ำส่วนตัวนะเนี่ยจริงๆแล้วร้านเรา
หรูหราจังอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เหมือนไอ้นี่เลยนะที่เก็บขยะ โอ
อันนี้
้ ว่าไง
เรามาอาศัยอยู่กับบ้านใครเขาอะฉันนึกว่ามันเข้ามามันจะหรูกว่านี้อะ
ถามจริงอันนี้มันหลืบเลยเพื่อน
อ๋อตรงนี้เหรออุ้ยดูจากสภาพร้านแล้วฉันคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยฉันเดิน
ใครยังไม่มีกรรไกร
เพื่อนฉันเดินเข้าไปแล้วมันมีเงินขึ้นด้วยอ่ะดูดิ
อะไร
อุ้ยที่ขายของ
เออจริงด้วยอุ๊ยๆๆๆๆ
มันขายของเนี่ยเพื่อนมันขายของเราไม่ได้ขายเราเอาไป
โอ้นี่มันร้านซื้อของเก่าอ่ะ
รับซื้อของเก่าป่ะ อ๋อรับซื้อของเก่า
เออ
มาตัดสดจนบางเฉียบร้านของเรายังเป็นสังกะสีอยู่เลยนะถ้ามีเงินเนี่ย
ติดตามคนนี้
โอ้โห
ฉันจะเปลี่ยนประตูให้พวกนายเองแล้วดูที่นี่
เหรอคะ
ใครใครใครไม่มีกรรไกรเอากรรไกรเอากรรไกร
อย่างมืด เดี๋ยวโทษนะ ร้านเราใช้เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวกับกระจกแต่งหน้าเนี่ยนะ
โอ้โห
ฉันขอเก้าอี้สีชมพูได้ไหมฉันชอบอะ
ตัดผมหน่อยครับตัดผมหน่อยครับ
โหเปลี่ยนสีด้วย
ตัดบ้าอะไรไปปลูกผมมา
<chuckles> ตัดผมหน่อยครับ
โอเคงั้นฉันขอเก็บกรรไกรแล้วกันเดี๋ยวฉันจะเป็นคนตัดผมคนแรกของ
ฉันก็มีกรรไกรเหมือนกัน
ที่นี่ว่าแต่ จุ๊บแจงเธอยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ใส่แพมเพิร์สไปถ้าเกิดว่าจะขี้แตกแรงขนาดนี้
ไม่ใช่ฝุ่นเพื่อนฝุ่นฝุ่นฝุ่นในร้าน
เอาฝุ่นเหรอ
อะไร
ฝุ่น
นายดูหมิ่นฉันนี่ฉันเปลี่ยนให้นายเลยนะมันจะได้ดูหรูติดแกรมมากกว่านี้ไงดูดิ
โอ้โห
โอ้โหติดแกมบ้าอะไรนี่
นี่ อันนี้หรูแล้วใช่ไหม
ยังกับตลาดสด
ฉันเปลี่ยนสีให้เลยเนี่ย
นี่ร้านตัดผมในตลาดสดเลยนะเนี่ยตลาดสดยังดีกว่าของเราอีก
แล้วเราจะหาลูกค้ายังไงอะ
ไป
เราต้องไปโฆษณาไง เฮ้ย
เฮ้ยลูกค้ามา
มีคนมามีคนมามีคนมา
เย้
ลูกค้าเอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับลูกค้ายินดี
เฮ้ย
Good day.
ต้อนรับครับ
โอ้ยผมพี่บาง
ฉันอยาก
เราจะ
มากเลยอะ
ตัดให้หน่อยนะเปล่า
ตัดอะไรอะ
นี่ที่นี่สกปรกชะมัดเลยนะแต่ดีเลย
เฮ้ยผิวมากเลยผม
โอ้โหผมผิวอะ
ผมจะ
ช่วยทำความสะอาดผมให้ฉันหน่อยนะโอ้โห
ผมอย่างผิวเลย
ไม่ตัดผมเหรอ
ผมลูกค้าผิวมากเลยอ่ะผิวมากเดินไปกระเด้งไปเดินไปกระเด้งไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะสอนพวกนายนะในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าดู
โอ้ ได้ครับ
จำและนำไปใช้โอเค
โอเค
ครับผมหัวหน้า
วิธีการตัดผมลูกค้าเนี่ยอย่างแรกต้องถามชื่อลูกค้าก่อนชื่ออะไรครับ ชื่อจอห์นคุณจอห์นอยากได้แบบไหนฮะ เปิดข้างน่ะ ได้ครับ
เปิดข้างเหรอครับ
คุณจอห์น
เอาข้างขวาออกโอ้โห
เปิดข้างนี้ออกไปเลยนะ ข้างนี้ไม่เอาเลยนะเปิดข้างแบบแหวกข้างโอ้ย
อุ๊ยอันนี้เปิดเกินไปนะหัวหน้า
โอ้ย
ไม่เหลือแล้วนะ
เฮ้ยมันไม่เหลือแล้วเนี่ยมันเปิดเกินเปล่ามันไม่ได้เปิดข้างอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เออมันเปิดไปไหนอ่ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะก็เปิดข้างเดียวไง
โอ้ย
อ่าตัด
ฉันเชื่อว่าเขา
ผมเก็บเงินของเก็บเงินเอาเก็บเงิน
เก็บเงินครับเก็บเงินครับ
โอ้ตัดจนบาง
สงสาร
ทั้งหมด5 บาทครับ
เฉียบ
ลูกค้า
คุณจอนเฮ้ยโอ้ยร้านแกฉันจะไม่มาอีกแล้วเนี่ยแล้วนี่ฉันจะไป
ค่อนข้างมืดมนด้วยนะ
อ๋อ
หาสาวด้วยให้ตายเถอะ
เขาบอก
เฮ้ย
ฉันจะปลูกผมที่ไหนดีเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราไม่มีไฟในร้านนะเพื่อนเราต้องหาไฟให้เขาแบบมันบอกเขามืดมากเลยนะ
โอ้เรา เออค่อนข้างมืดมน
แต่ว่าเราไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวอ่ะเอางี้ไหมทุกคน
นี่ไงมี5 บาท
ฉันมีวิธีการที่เราจะหาเงินได้ง่ายๆคือเราไปเก็บ
ฉันดูของก่อนนะ
ปล้นไหม
ขยะมาขายกันดีไหม
เฮ้ยแต่ลูกค้าอีกคนหนึ่งมานายเอากรรไกรมาให้ฉันอันหนึ่งดิเดี๋ยวฉันตัดให้มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเมามาเลยเขาเมามาเลยเฮ้ย
เฮ้ยลูกค้าเมาลูกค้าเมา
Whoa.
อุ้ย
เฮ้ย
หวัดดีครับ
นั่น
Okay.
พวกแกคือใครเนี่ยฮะไม่มีผมเลยอ่ะเป็นเจ้าตัดผมเหรอเออขอตัดผมหน่อยขอตัดผมหน่อยดิจุ๊บแจง ฉันให้หน้าที่การตัดผมเป็นของ
ฮะ
เพื่อน
เธอแล้วกันอะเฮ้ยมันกินเหล้าในร้านด้วยอะ
เราขยายร้านได้เลยเนี่ย ไม่กินเหล้าเหรอ
เออแล้วนั่งตรงนี้เหรอ
คุณอยากกินเหล้าในร้านพวกเรานะครับนั่งเลยครับคุณลูกค้าคุณหยุดดื่ม
นั่งเลยครับคุณ
นั่นสิครับ
ก่อนครับ
ลูกค้างอม
เอออันนี้มันขี้เมาหรือเปล่านี่
รวบสวบ อะไรอะสรุปมันจะตัดผมไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ
จะตัดไหมผมอะฮะ
เอ้า
เออตัดไหมตัดโอ้ยเราตายเลยทำไงอ่ะ
ฮะ
เออแล้ว
อ้าวพี่ทำไมอะเฮ้ยร้านเราฆ่าคนน่ะอ้าว
อ้าวหายไปเลย
อุ้ย
เวรกรรมไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราเป็นร้านมาเฟีย
เปล่านะพี่ไม้ทำ
พี่กิตไปเหอะเราไปคุยขยะกันดีกว่าหางาน
ฮะวันนี้
เฮ้ยคนมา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 คน
ทำดีกว่าไม่เรื่องงานไม่ยากจน
เฮ้ย
มาคนมา
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหลูกค้าคนนี้ผม
ตัดผมครับตัดผมครับ
โอ้โฮ
นี่แบบหางเต่ามาเลย
Yes.
เดี๋ยวฉันจัดการ
ตัดผมครับ
มีเหตุผลที่ฉันต้องตัดสินะจัดไป
ให้ไปๆๆลูกค้าไป
มีเหตุผล
เมื่อไหร่เราจะได้ไปคุยขยะกันสักทีเนี่ย
เชิญครับคุณลูกค้
จุ๊บแจง
เชิญครับ
า
ตัดแบบดีๆเลยนะคนเนี้ย
ได้ครับ
ขอแบบ
คุณ
เอาให้ได้ทิปอ่ะ
แจ่มๆแจง
ลูกค้า อยากได้ผมทรงอะไรดีครับผมโอ้โฮ
ฉันรอเก็บตังค์
อยากได้ทรงรองทรงสูงอ่ะ
อืม มีดาบไม้
ได้ครับสูงพอไหมครับ
โอ้
สูงกว่านี้
ได้เลยครับ
หมายถึงข้างหลังอะสูงกว่านี้ไม่ใช่ข้างหน้า
อ๋อเหรอครับอ๋อขอโทษทีครับพอดีผมเข้าใจผิดนิดหนึ่งครับ
แต่ไงครับ
โอ้โห เอาตรงนะแมนจู
โอ้โห
แมนจูมาก
นี่คือธงอะไรฮะ
เสร็จเรียบร้อยครับลูกค้า
นี่ หันมาอีกทีนึงนี่เป็นพวกเดียวกับเราแล้วนะ
<chuckles>
อะไรเนี่ยโอ้ย
เออ
แป้ง
ถ้ามีไฟมากกว่านี้คงดีนะตัดจนบางเฉียบเลยนะร้านนี้เนี่ย
แป้งครับถ้าเราเก็บเงิน ได้30 บาทเราขยายร้านได้นะ
เฮ้ย
เนี่ยคอมพิวเตอร์มีขยายร้านอยู่
ยิ่งมีลูกค้าเยอะขึ้นเนี่ยตอนนี้ร้านเราสกปรกมากขึ้นนะจ๊ะ
ใช่ ซื้อเครื่องดูดฝุ่นกันไหม
ทำไงกับ
มันไม่ได้ซื้อเครื่องดูดฝุ่นนะครับแต่เราต้องไปซื้อนะครับผม
โอ้ย เอางี้เราไปคุ้ยขยะกันก่อนข้างบ้านเราเนี่ยมันมีร้านรับซื้อของเก่า
อ่า
16 บาท
อยู่พอดี
ไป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 
โอเค
ไปวิถีของเราสกปรกสกปรกอยู่แล้วอย่างเราอะ
ระวังนะ
อย่าเพิ่งไปโฆษณาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยผม
จุเอ้ย
ดูลูกค้าคนนี้ดิเป็นอะไร
โคตรเท่ เฮ้ยผม
เฮ้ย
อะ
โคตรเท่เลย
เฮ้ยทำไมพูดไม่ได้เฮ้ยจุ๊บแจงไปโฆษณาเขาดิ
เฮ้ย เอาคนนี้มาคนนี้เอ้ย
ประชาสัมพันธ์คุณลูกค้าครับร้านของ
โฆษณา
ส่งอะไร
เราเนี่ยตัดผมได้สวยมากเลยนะครับผม
เฮ้ย
ใครเนี่ยฮะ
ร้านเขานี่เฮ้ยเขา
ผมเป็นใคร
ผมเป็นช่างตัดผมครับคุณ
โอ้ย
เฮ้ยผมรู้ว่าเขาคือ
ลูกค้า
นี่
ใคร
โอ้ใคร
ทำไมอ่ะ
อะไรเขาคือใครครับ
เขามาจากเรื่องจากเกม Tekken ไงเฮฮาชิไงผมทรงนี้เลย
ไม่ฉันว่าเขาเหมือนวูล์ฟเวอรีนมากกว่า
เอาพูดลีนะ
เฮ้ย ฉันจะตัดผมคนนี้
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
เออฉันจะตัดผมคนนี้
ฉันอยากตัดผมแบบคอสเพล
โอ้ โห
ย์ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์มา
มันจะเทไปทางไหนอะเนี่ย
โอเคงั้นพี่กิตกับฉันเราไปคุ้ยขยะกันดีกว่าไปพี่กิต
คอสเพลย์นะฮะ
ไป
ไป
เอามาๆไปฉันไปด้วยฉันไปด้วย
ว้า
อ้าวพี่กิต
อ้าว
เอาใครโดนรถชน
ทุกคนพี่กิตโดนรถชนพี่กิตโดนรถชน
โอ้
อุ้ยโหทางม้าลายไม่อยู่ที่เราเลยอะ
เชิญครับเชิญครับ
เออไอ้พวกนี้นี่มันไม่มีมารยาท
นะ
โห
มาแล้วฮะ
คนนี่
เพื่อน
โอ้
ฉันจะบอกว่า
ว้าว
มีพื้นที่ประกาศขายด้วยนะเนี่ยถ้าเราเก็บตังค์ได้
เอองั้นเปิดหน้าไหนครับผม
เยอะๆอะเราก็มาเปิดแถวริมถนนน่าจะมีลูกค้าเยอะนะแล้วนั่นอะไร
อ๋อ
<chuckles>
ลากใส่ครับลากใส่
เฮ้ยฉันได้กระป๋องเปล่า
เฮ้ยโอเคงั้นมาดูอีกกระป๋องนึงเอ้ย
ของเปล่าเก็บได้ไหมอะ
อืม
ดูอีกถังนึงดีกว่า
น่าจะขายได้อยู่นะ
ผมขอดูถังนี้สิ
สักประมาณ 5 บาท10 บาทก็ยังดีอุ๊ยอุ๊ยกระป๋อง
นี่ครับผม งาม
แล้วกระป๋อง
พี่ไม้ตัดให้เขาดีๆแล้วถ่ายรูปมาโชว์พวกเราด้วย
ครับผม สุดยอด ตัดอันนี้ดีมากๆบอกเลย
เฮ้ยหนังสือพิมพ์ที่ฉันเก็บได้ขายได้บาทหนึ่ง
อ่ะ
บาทหนึ่งแน่เฮ้ยเดี๋ยวฉันชวน
นี่ไงล่ะ
โอ้
ลูกค้าโอ๊ยลูกค้าคนนี้
โอ้โหเปิดหน้าดูดีขึ้นโอ้โห
คุณผู้หญิงครับคุณผมยาวเกินไปนะครับ
ขอบคุณครับ สกปรก
โอ้ผมมันช่างสกปรกเหรอคะดีเลยค่ะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวฉันจะไปตัดร้านคุณนะคะฉัน
แป้ง ลูกค้าบอก
ครับ
เอา
อ้าวมีคนตาย
เอาลูกค้าตาย
ลูกค้าเรา
ลูกค้าที่
เอ้า
ฉันลูกค้า
ลูกค้าเรา
แป้ง
ไอ้รถแดงไอ้รถแดงมาชนเรา
ลูกค้าลูกค้าบอกว่าร้านสกปรก
เฮ้ยไอ้รถแดงมาชนลูกค้าร้านเรา
โอ๊ย
โอ้ระเบิด
พี่ไม้
เอานี่
ฉัน
นี่
อะไรอ่ะ
ตาย
เต้นเต้นเต้นเรียกลูกค้าเต้นเรียกลูกค้าเต้นเรียกลูกค้า
นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันเรียกลูกค้า
เต้นเรียกลูกค้าเอามาครับผมตัดผม
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัด
ลูกค้าเหรอครับ
ดีดี
ตัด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 
เฮ้ยเยอะ
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม
ตัดตัด
<chuckles>
ตัดผม
ผมเองครับแต่
เฮ้ยในระหว่างที่
ตัดผม
ผมเองครับ
พี่กิจกำลังเต้นดึงดูดลูกค้าอยู่นั้น
นี่ผมมา
ขอโทษนะครับร้านของเราในซอยมีตัดผมนะครับ
ครับ
นี่
โอเคเดี๋ยวฉันแวะ
เต้นเต้นเรียกลูกค้า
เฮ้ย
ไป
เต้นเรียกลูกค้า
โอเค
แล้วคุณผู้หญิงสนใจด้วยไหมครับเดี๋ยวฉันจะแวะไปดูนะคะ
ประชาสัมพันธ์ครับ
นี่
โอ้ดึงดูดความสนใจโอ้ยพี่กิจสุดยอดเต้นต่อไปเต้นต่อไปพี่กิตเต้นต่อไปเฮ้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 
เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเก้าอี้เก้าอี้มีตัวเดียวเก้าอี้มีตัวเดียว
มาตัดผมเอามา
โยโย
ตัดผมก่อนนะ
สิมาสิมาตัดผม
พี่กิตเป็นไรอะ <chuckles>
พี่กิจกำลังเรียกลูกค้า
มาครับ
เอาไม่มีที่ว่างเลยทำไงอ่ะ
อยู่อะ โอเค
โอ้โห
เราต้องเพิ่มละอุ้ย
อืม
เรียกลูกค้ามาแต่ไม่มีที่ว่างสำหรับลูกค้าบ้าจริงเชียว
แล้วครับสวยหล่อมาก
นี่เราเสียลูกค้าไปเยอะแล้วนะเนี่ยพี่กิต
บอกเลย
โยนมาโยนตัวจีโยนลงไป
โอเค
สกปรก
เอ้ยอย่าลืมเก็บเงินด้วย อุ้ยกระป๋องขายได้ตั้ง5 บาทแน่
แป้งแป้ง
ว่าไง
ลูกค้าทุกคนบอกว่าร้านโสกปรกมาก
ไม่สกปรกได้ไงอะ มันมีไอ้คนเมาเมื่อกี้มันมาอ้วกทิ้งไว้แล้วจุ๊บแจงต่อยเลือด
<chuckles> ผมเต็มร้านเลย
เออ
กระจายเลยอะ
ซื้อเครื่องดูดฝุ่นไหมซื้อเครื่องดูดฝุ่นไหมผมถามก่อน
โสโครก
เออก็ดีเหมือนกันนะไหนดูซิว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง
ราคา 16 บาท
มีเงินพอซื้อไฟได้ไหมครับ
อ่ะไปลองดู
ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราสามารถซื้อได้นะจะมี
เฮ้ยชั่วโมงเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งซื้อ
อุปกรณ์ช่างทำผม
มันจะถึงเวลาแล้ว
มันจะหมดเวลาแล้ว
อาวุธ ฮะ
อย่าซื้ออย่าซื้อเดี๋ยวเราทำงานไม่ถึง
มันจะถึง อย่าเพิ่ง
ตอนเนี้ย
19 บาทต่อวัน
เรา 23/19วันนี้เราได้แล้วพรุ่งนี้ก็ซื้อแล้วกัน
โอเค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 
เออเดี๋ยวฉันช่วยขายอะ
โอเคโอเค
โอ้เสร็จผมเต็มเลย
อ่ะเดี๋ยวฉันขอดูก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาดูคอมพิวเตอร์ที่ร้านเราบ้างดีกว่านะ ร้านเราสามารถซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้ครับผม ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีพวกเครื่องดูดฝุ่นสเปรย์ปรับอากาศ แล้วก็กรรไกรที่เราใช้เนี่ยจะเป็นกรรไกรเกรดขึ้นสนิมนะ
ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
อ่า
พี่กิต
ลูกค้า
ฮะไหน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 เออ
ฮะ
นอกนั้นก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์เอ้ยเก้าอี้ตัดผมฉันคิดว่าเราควรเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพื่อซื้อเก้าอี้ตัดผมเพิ่มนะ
จริงด้วย
สวัสดีครับ
จะได้มีเงินเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะ
เชิญค่ะคุณลูกค้า
อุ้ย หัวฟูเชียว
อีก10 นาที10 นาที
อ่
แต่เขาอยาก
จุ๊บแจง10 นาที
า
น่าจะอยากได้หน้าม้านะแจงเอาหน้าม้าให้เขาก่อน
เฮ้ย
อีก10 นาที
เพื่อน
ฮะ
ฉันว่านะ
ไรเลอร์
ฉันว่านะสิ่งที่เราควรที่จะทำคืออย่างแรกเลย
เอ้าหมดเวลา ยังไง
ติดไฟเพิ่ม
ใช่
จริง
วันนี้
เอาละวันแรกผ่านไป
เย้วู
ภาร้กิจของพวกนายสำเร็จ
เย
เกือบไปละ
้ สุด
ได้ติ๊บ
เรามีลูกค้า
ยอด
ได้ติ๊บปะ
ทั้งหมด4คนนะคะผม
ยังอยู่รอดนะ
ยังคงอยู่รอด
<chuckles>
เออ
วันที่
วันที่
วันที่สอง
สอง
สองของตัดสดจนบางเฉียบ
เฮ้ย
พวกโจรขว้างหินจากดาดฟ้าอันตรายมากอยากให้ทุกคนระวังนะครับ
เฮ้ย มันมีโจรด้วยเหรอ
ฮะ เฮ้ยเราต้องเตรียมการก่อนที่ร้านจะเปิดซื้ออะไรเพิ่มดีอะตอนนี้เรามีเงิน 25บาท
อ๋อถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย เราเปิดร้านเลยแล้ว แต่ร้านสกปรกมากตอนนี้
ฉันว่าฉันจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นไหม
เครื่องดูดฝุ่นกับไฟได้ไหม
ก็ดีนะ 16 บาท
เอาดิอาซื้อเลย
พอไหม
16 บาทหมดเลยไฟได้ไหม
โอเคฉันจะลองบริหารดูนะ
เอาไฟก่อน
อย่างแรกเลยถ้าเครื่องดูดฝุ่น17 บาทอุ๊ยฉันว่ามันแพงเกินไป
แต่ไฟ12 บาทเองนะ
อืม
เอาไฟก่อนไหมล่ะ
วอลเปเปอร์ เอางี้เอาไฟก่อน เอาไฟติดผนังนะเพดาน1อัน
อ่า
อ่า
โอเค แล้วก็เราเหลือเงินอยู่ 12 บาทอุ๊ยไม่พออะ
หมดละ
ไปเก็บขยะอีกนิดหน่อยแล้วก็ซื้อเก้าอี้เพิ่ม
ไม่เป็นไรพอก่อน วันนี้ วันนี้เราต้องเก็บตังค์ให้ได้ครบ29 บาทนะ
โอเค อย่าลืมไปรับของที่หน้าร้านด้วยไป
โอเคได้เลย
let's go
โอเค
เริ่มธุรกิจจ้า
วู้ฮู้
วันนี้29
เอาล่ะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีโจรระบาดนะทุกคนมันชอบขว้างก้อนหินบน
ขว้างหินเหรอ
หลังคา
โอ้ยโจรไม่แพงนะ
นั่นไงจริงด้วยมันมี
อุ้ย
โอ้ยระวัง
เฮ้ย
โจรอยู่ข้างบน
เฮ้ยไอ้ข้างบนเห็นข้างบนไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยืนข้างบนตึกเลยดูดิ
เฮ้ยนั่นบ้าอะไรอะไปดูดิ
แล้วของที่เราสั่งอะอยู่ไหนอะ
เออนั่นสิมันต้องมาส่งตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยไอ้โจร ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้โจร เอ้ยแกไม่รู้หรอกว่าฉันโอ้โหก้อนหินมัน
โอ้โหก้อนมันเริ่มเลยระวังระวังระวัง
โอ้ โฮ
ไอ้บ้าเอ้ย มันแบบหินมันก้อนใหญ่เกินอะ
เฮ้ยก้อนหินระวัง
โอ้ ยโอ้
เอาแล้วมาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขามาเต้นเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ดีๆเขามาเต้นเฉยเลยอันตรายนะครับคุณลูกค้ คุณมาเต้นแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับคุณลูกค้า
โอ้โหมันเต้นรอโจรเหรอฮะ
คุณลูกค้า โอ้โห ฉันจะเต้นล่อมัน ดูสิว่ามันจะกล้าทำร้ายฉันหรือเปล่า
เฮ้ยมาแล้ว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 
คุณลูกค้า
อุ้ย
โอ้โห เห็นไหมล่ะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะครับ
ฉันพลิ้ว
ระวังหิน อุ้ยเอ้าข้างหลัง
โอ้ย
ลูกค้าโดน
เอ้า ลูกค้า โอ้โห ตาย
<laughs> เต็มเต็ม
เพื่อนตอนนี้ของมาส่งแล้วนะฉันติดเลยนะไฟเพดานอะ
เห็นเลยเห็นเลย
โอเคจ้า
โอ๊ยสล็อต
ฉันซื้อเก้าอี้ตัดผมแล้ว ว่าไง
นายใช้ตังค์ไปหมดเลย
อ้าว
นายซื้ออะไรอ่ะ
ก็ฉันอยากให้พวกเราได้มีลูกค้าเพิ่มไงล่ะ
โอ้แต่เราเกินแล้วอ๋อ
แล้วที่ดูดฝุ่นเราอะ
มันนับอยู่
ใช
ที่ดูดฝุ่นเราอะ
่
ที่ดูดฝุ่นไม่มีนะตอนนี้เราสกปรกสุด
เราทำรายได้ได้เยอะแล้วจุ๊บแจง ไปไปไปเดี๋ยวไปเอาของมาวางดีกว่า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วรถมาส่งแล้วรถมาส่งแล้ว
อุ้ยนาย โปรโมทร้านด้วยดิลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่าน้มา
มาแล วมาแล้ว พวกเรามาแล้วจ้า
โอ้โห
ขอบคุณครับแหมโยน
นายสั่งอะไรมาเพื่อน
แบบนี้ โฆษณาด้วยนะ เดี๋ยวฉันเอาเก้าอี้ไปวางก่อน
อะไรวะน่ะ
โอเคได้เดี๋ยวฉันโฆษณาให้
แทนแท
อ๋อเก้าอี้เพิ่ม
น หุยเท่ากับว่าร้านของพวกเรามีร้านตัด มีที่สำหรับตัดผม2ที่แล้ว
แต่มีกรรไกรอันเดียวนะ
เออกรรไกรหายไปอันนึงอ่ะ
อ้าว
นายต้องสั่งกรรไกรเอานะ
ไม่กรรไกรมีอันเดียวอีกอันหนึ่งแบตเตอเลี่ยนไง
ถามจริง
ใช่ก็ตายอ่ะแล้วมันก็หายไป
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บขยะก่อน เก็บขยะขาย
โอเคได้เหรอ
เราต้องหาอีก3 บาทอะพี่กิตพี่กิต
เออ
เอ๊ะ
มีทั้ง3บาทไหม
นี่ไงได้แล้วได้กระดาษมาขาย
เออ
โอเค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 
นี่ไงได้แล้ว
เฮ้ย นี่ไง ซื้อเครื่องดูดฝุ่นเลยคือซื้อเครื่องดูดฝุ่น
ซื้อนะซื้อนะ
เร็ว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  มีอยู่กรรไกรเดียวเหรอเนี่ยร้านเราอะ
ของมา
ใช่กรรไกรหายไปไหนอันนึงไม่รู้
ใช่ดิอะ
ครั้งหน้าฉันไม่ตั้งชื่อร้านว่าตัดสดแล้วนะ ฉันจะตั้งชื่อร้านว่ากรรไกรเดี่ยวสนิมเขอะ
นี่
เครื่องดูดฝุ่นมาแล้วเครื่องดูดฝุ่นมาแล้ว
เครื่องดูดฝุ่นมาแล้ว
มา
เย้เชิญนั่ง
ขอแบบ
ดูด
เลยค่ะคุณลูกค้า
ว่าเหนือคิ้วนิดนึงนะครับ โอเคครับเหนือคิ้ว
เอ้า
เออ
นะ
เขาเอ้ยใครมา
อ้าว
ที่เหลือเกินไป
นอนอ่ะ
ลูกค้าหลับ
ไหม
ขออนุญาต
แล้วก็ด้านหลังของเรา ขอเป็นแบบว่านี่นะฮะตัดสั้นนะ
เขาหลับรอเลย
เปิดข้างไหม เอาเปิดแค่ข้างหูอย่างเดียวก็พอเนาะแหว่งแหว่งหน่อย
อืม
โอเคดู
ประมาณนี้
ดหนุน
มันจะได้เหมาะกับการเต้นของคุณไงดูมีสไตล์นี่แล้วก็ ผมข้างหน้า2เส้นนี้เว้นไว้นะคะคุณลูกค้า โอ้ ทรงใหม่เลยนะเนี่ยโอ้โห
เก็บตังค์นะครับเก็บตังค์นะครับ
กลัวดังจังเลยเรา เอาล่ะเรียบร้อยเอาละแล้วลูกค้าเลยมาหลับตรงนี้
เออ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอปลุกได้ไหมขอปลุกได้ไหมเดี๋ยวปลุกก่อน นี่
ว้าย
โอ้ยตายเลย
ปลุกเลยปลุก ปลุกลุกขึ้นมาเ
เอา
เอา
อ้ย
เอาเอา
นี่แน่แกทำฉันเหรอไม่ใช่ครับ
เอา ต่อยลูกค้าเรา
เอา
ไม่ใช่คุณลูกค้า คนที่ทำคือเจ้าของร้านว่า
เฮ้ย อย่าอย่า
เออต่อยมันต่อยมัน
ต่อยกัน
อือ
ต่อยลูกค้ากูตาย
ต่อยมันทำลายลูกค้าเรามันทำลายลูกค้า
เออ
ดูดฝุ่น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 
เฮ้ย
เอาเหรอ
ตัดผมให้มันด้วยฉับ
ต่อยตาย
จับ
เก็บ
ตายเฉยเลย
โอ้โห
ตายแล้ว
นะ
กรรไกรไหม
เมื่อกี้ลูกค้าเขาอันธพาลใส่เราเราต้องมีอาวุธป้องกัน
กันไกลเลยเพื่อนกันไกลสอง
เพื่อนมีลูกค้าไปอีกคนนึงนะ
ร้านด้วยนะ
เฮ้ยโอเค
กันไกลสามอันเลยเพื่อน
ฉันเอง เชิญครับคุณลูกค้าก่อนปิดร้านนะครับ
อีวาครับกันไกลอันละเท่าไหร่ครับ
อีก 1 นาทีจะปิดร้านนะครับคุณลูกค้ากำลังรีบอยู่ครับแป๊บหนึ่งนะครับผม
กรรไกร 11 บาท
1 บาทเดี๋ยวรอ
แป๊บหนึ่งนะอ้าว
อ้าว
ซื้อทีละสองอันเลย
หมดเวลาแล้ว
โอโบแล้วเพื่อนปิดร้าน
เพื่อน ลูกค้าหายตัวไป เหมือนผีปอบเลย
อืม ลูกค้าตัดแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์ด้วย
วันนี้
วันที่2เราเน้นเรื่องของการเก็บเศษขยะซะส่วนใหญ่นะมีลูกค้า3คน
ลูกค้ามีแค่สามคนนะ
<chuckles>
<laughs> นี่พวกนายขวางฉันทำไมเนี่ยฮะอยากให้ลูกพี่ลองไปตัดผมดูนะครับ เอ๊ะแต่ก่อนตัดผมเดี๋ยวขอดูอีวาเส้นก่อนนะ
มาตัดผมสิครับพี่
เอ๊ะ
โจ๊ะ
อัพ
โจ๊ะ
เฮ้ย
โจ๊ะ
ฉันชอบนะเนี่ย
โจ๊ะ ฮึบฮึบ
เอออย่า
ฮึบ
โอ้ยอย่า
เฮ้ยได้ลูกค้ามาอีกคนแล้วแต่เราชนลูกค้ากันตาย
ตัดผมทรงเดียวกับอีวาแล้วผิวขนาดนี้ฉันยอม
โว้ย
เฮ้ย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 
แล้วให้ติ๊บด้วยโอ้ยให้ติ๊บเขาให้ติ๊บอ่ะแล้วไปตัดผมต่อ
เฮ้ย เฮ้ย
เขาให้ติ๊บแล้วไปตัดผมต่อ
เฮ้ย
ไป พี่กิตไปพี่กิตไป
โอเคโอเค
เฮ้ยลูกค้าคนนี้รวยมาจากไหนไม่รู้รู้แต่เราต้องอย่าพลาดเราต้องบริการเขาให้ดีที่สุด
เออทั้งให้ติ๊บตอนเต้นทั้งตัดผมโอ้สุดยอด
ใช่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 
มา
เอาทรงไหนดีครับคุณลูกค้าเอาทรงเดียวกับอีวาขอแบบเดียวกันเลย
เฮ้ยจัดไปกับอีวาเลยนะ
แบบเดียวกันเลยเหรอโอ้ยง่ายๆเลยไถเลย
หายไปเลยเลย
<laughs>
ไปหย่อมๆนะ
เฮ้ยลูกค้าตรงนี้มีด้วย
อ
นี่เปิดข้างเปิดข้าง
นะครับลูกค้าเอาไงดีฮะ
เอาทรงเดียวกับไอ้โต๊ะข้างๆค่ะ
เอา เอาเปิดหลังแล้วกันนะครับข้างหน้าปิดไว้น่ากลัวครับปิดไว้อย่างเงี้ยเปิดหลังไว้
ขอเหลือเฉพาะหน้าหมา
เดินพอหน้ามาครับผมเป็นไงฮะ
เออดีว่ะ ร้านเรานี่ทรงผมแต่ละทรงนี่คือแบบเรา
กรรไกรฉันจะหมดอายุขัย
create มาอย่างโอ้โหอันนี้หย่อมจริงอันนี้คืออะไรครับ
ใช่ครับ โคตรเจ๋ง
เปิดหลังปิดหน้า
ชูรสเยอะหรือไงนะผมร่วงเป็นหย่อมๆจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะ
อันนี้ทรงเขา เรียกว่าทรงแมนจูย้อนหลังครับ
เฮ้ยคนเมามาแล้วดาบไม้มาตีมันหน่อย
พี่ไม้เร็วคนเมามา
ต่อยมันเลยก็ได้ต่อยเดี๋ยวก่อนนะนึง
รีบตัดเร็วเสร็จยัง มันก็จะเข้ามาเข้าร้านเราแล้วพี่ไม้
มา
มันมาแล้ว
ลูกค้า
กระทืบมันกระทืบพี่ไม้
พี่ไม้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เร็วปวดร้านเรา
เสร็จแล้ว
ร้านนี้เป็นของฉันพี่ไม้
โอ้โห
โอ้โห
หนึ่งดอก
จุ้ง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 
ทำอะไร ทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนลูกค้า
โอ้ร้านนี้ปลอดภัยสูงฉันจะกลับมาอีกนะดีมาก
เดี๋ยวโดนลูกค้าเดี๋ยวโดนลูกค้าลูกค้าครับ
เยี่ยมเฮ้ย อีก1 ชั่วโมงก่อนร้านปิดนะเหลือเวลาอีกแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเรา
เฮ้ยเพื่อน
อ่า
ต้องทำเวลาหน่อยจุ๊บแจง
ใช่ครับ
โฆษณาเพิ่มอีกขออีก3คน
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอกรรไกรใหม่ด้วยฮะมันจะพังแล้วฮะ
นาย สังเกตปะมานี่มานี่มานี่ทุกคนสังเกตปะ คือถ้าสมมติว่าตัวเราอะยืนอยู่ตรงเนี้ย โอ้ตัวเรามีมูลค่าด้วยนะเนี่ยเรามีมูลค่าตั้ง8 บาท
ใช่ มูลค่า
จุ๊บแจง
ของที่
อะ
ขอดูหน่อยว่าขายจุ๊บแจงได้ไหม
ถืออยู่เปล่า
8 บาทอ้าย
ว้าย
เฮ้ยเราขายจุ๊บแจงอ้าวอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยฉันทำบาปกับจุ๊บแจงไว้แล้วฉันก็ตาย
โอเค
กรรมฟ้าผ่า
สมน้ำหน้า
ได้ตังค์กับจุ๊บแจงแล้ว
เร็วเกิน
<chuckles>
จะช่วยไง
Help me please
ฉันตาย
<laughs> รอเวลาเกิดอย่างเดียวใช่ไหมดูดฝุ่นแล้วดูดไป
ดูฝุ่น เก็บศพเหรอ
เฮ้ยได้ตังค์ด้วยอะได้ตังค์จากใครเนี่ย3 บาท
ฉันเอง
เอ้า
พี่ไม้บอกว่า
แล้วใครนอนตายอยู่นี่
นั่น
เย
แพง
เอง
้
อุ้ยยังรวย
เฮ้ย
สุดยอด โหเราทำยอดขายได้ถึง109 บาท
ก็รวยเกิน
ว้าว
นี่ลูกค้า11คนกับเศษขยะอีก9ชิ้นนะสุดยอด
นี่ ผมได้ทิปจากการเต้นโชว์1 บาท
เดี๋ยวนะไอ้เศษขยะ 9 ชิ้นนี่คือรวมถึงฉันด้วยเปล่า?
รวมด้วย